คำเตือนแรงจากฟ้าดวงชะตาราพิจิกเธอกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนเคราะห์ให้กลายเป็นโอกาสถ้าเธอนิ่งพอใจถึงพอและไม่ยอมถอยดวงจะพุ่งแบบไม่มีใครฉุดได้ภาพรวมดวงชะตาพิจิกเจอช่วงหัวเดือนที่หนักหน่วงทั้งงานเงินความรักและสุขภาพแต่พอมาถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัญญาณฟ้าเริ่มเปลี่ยนดวงเริ่มผ่อนแรงและจะค่อยๆยกตัวขึ้นแบบเห็นผลชัดในเจ็ดวันสุดท้ายฟ้ายังไม่เปิดเต็มที่แต่ก็เริ่มให้แสงพอจะเดินต่อดวงการงาน ยิ่งนิ่งยิ่งพุ่งยิ่งวางแผนยิ่งไปไกล ช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงการงานของพิจิกเริ่มเอ เปลี่ยนทิศแบบชัดเจนจากต้นเดือนที่เหนื่อยจนจะถอดใจกลายเป็นช่วง เริ่มเห็นแสงปลายอุโมงค์สิ่งที่เคยคิดว่าจะไม่สำเร็จเริ่มขยับสิ่งที่เคยถูกปฏิเสธ เริ่มกลับมาทบทวนใหม่คนที่เคยไม่เห็นค่าเริ่มหันมาให้เครดิต ห้าสัญญาณแรงบวกในงานหนึ่งงานเก่าเริ่มเคลียร์ได้งานใหม่เริ่มเข้ามาคนที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์เริ่มมีลูกค้าเก่าเรียกใช้ซ้ำโปรเจกต์ที่เคยถูกโดงกลับมาคุยกันอีกรอบสองเจ้านายหัวหน้าเริ่มมองเห็นผลงานโดยเฉพาะถ้าคุณนิ่งไม่โวยไม่ล้มกลางทางคุณจะกลายเป็นคนที่น่าไว้ใจ ท่ามกลางคนที่หมดแรงไปแล้วสาม ใครที่ตกงานกำลังหางานมีเกณฑ์เจอจังหวะใหม่ จะมีข่าวดีมาแบบเร็วแปลว่าเตรียมตัวไว้ก่อนล่วงหน้า จะได้ไม่พลาดสีงานจากแดนไกลหรือต่างประเทศมีเกณฑ์ขยับบางคน จะได้ติดต่อกับต่างชาติ หรือเจรจาธุรกิจที่มีคนจากต่างถิ่นมาเกี่ยวข้อง มีโอกาสขยายงานขยายฐานลูกค้าห้าเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าดึงคุณกลับเข้าวงการเครือข่ายเดิม จะกลับมาให้โอกาสหรือแนะนำช่องทางใหม่ อย่าทำตัวปิดกั้นเพราะดวงพิจิกตอนนี้ชนะได้เพราะ connection คำเตือนเรื่องงานห้ามใจร้อนห้ามประชดระบบเพราะถ้าคุณปรี๊ดตอนนี้เท่ากับตัดอนาคต ตัวเองทันทีอย่าเผลอพูดลอยๆหรือโพสต์เหนื่อยๆลงโซเชียลดวงพิจิกเป็นราศีที่คำพูดมีพลังโดยเฉพาะปลายเดือนนี้ฟังดูงมงายแต่มันจริงมากเคล็ดลับเสริมดวงการงานแบบทำแล้วดีจริง หนึ่ง ไหว้พระพิฆเนศด้วยกล้วยน้ำว้าสุกหนึ่งหวีจุดธูปเก้าดอกและตั้งจิตอธิษฐาน ให้เปิดทางในเรื่องงานสองปล่อยนกหนึ่งคู่พร้อมพูดว่า ขอให้เจองานที่ใช่ได้ทำในสิ่งที่รัก ทำวันอังคารหรือวันพฤหัสบดีจะดีเป็นพิเศษสามล้างเท้าพ่อแม่ผู้มีพระคุณถ้าทำได้ แล้วขอพรเรื่องงานปาดหาริบางอย่างจะเริ่มขยับหลังจากนั้นไม่เกินเก้าวันดวงการเงินราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน สิบห้า ธันวาคม ช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงการเงินพิจิกสิ้นเดือนนี้รวยได้แต่ห้ามประมาทเงินจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดแต่ก็พร้อมไหลออกถ้าเธอใช้แบบไม่คิดราศีพิจิกในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เริ่มมีลมหายใจทางการเงินอีกครั้งจากที่อึดอัดเงินสะดุดปลายเดือนนี้ จะมีสัญญาณบวกแบบชัดเจนจุดแข็งด้านการเงินรายรับกระจายหลายทางคนทำงานหลายอย่างหรือมีรายได้เสริมจะเริ่มเห็นเม็ดเงินเข้าหลายทางพร้อมกันใครที่เป๋ เห็นในตัวเองจะเริ่มมีลูกค้าจ่ายเงินเก่าหรือดินใหม่ ที่รอนานเริ่มเข้าเป้ามีโชคลาภแบบเฉียดแล้วเฉียดอีกได้ลุ้นจากเลขบ้านเลขทะเบียนรถ หรืออายุผู้หญิงในบ้านแต่ไม่ควรหวังรวยจากหวยควรใช้เสริมพลังใจมากกว่าได้คืนเงินจากคนที่เคยยืม แบบไม่คิดว่าจะคืน บางรายจะได้เงินแบบโอนมาเฉยๆไม่ทันตั้งตัวเป็นช่วงเวลาที่เงินบุญเก่า เริ่มทำงานและจุดอ่อนที่ต้องระวังใช้เงินปลอบใจตัวเองระวังพฤติกรรมซื้อของเพราะเหนื่อยซื้อเพราะเครียดช่วงนี้พิจิกมีแนวโน้มใช้เงินซื้อความสบายใจแต่สุดท้ายจะรู้สึกผิดและเครียดซ้ำมีคนเข้ามาขอหยิบยืมแบบบีบหัวใจดวงจะมีคนอ้างความเดือดร้อนหรือขอช่วยงานที่เกี่ยวกับเงินแต่จบที่เราลำบากคนเดียว และการลงทุนหรือใช้เงินโดยไม่วางแผนถ้าไม่ศึกษาให้ดีมีเกณฑ์โดนหลอกหรือจ่ายไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสียคำแนะนำเสริมโชคด้านการเงิน คาถาเงินเข้าท่องก่อนออกจากบ้านนะโมพุทธยสถาสมิงมหาอุตมังลาภาภวันตุเม ให้ท่องจบสามจบแล้วอธิษฐานถึงเงินที่ต้องการอย่างชัดเจนเคล็ดลับเสริมดวงหิ้งพระควรมี น้ำเปล่าหนึ่งแก้วเสมอในช่วงนี้เพื่อเรียกทรัพย์และพลังส่งบอกเหรียญบาทรุ่นเก่า หรือธนบัตรที่ได้มาวันพระใส่กระเป๋าสตางค์ตลอดสัปดาห์แนะนำใส่เสื้อหรือกระเป๋าสีแดงชมพู่อ่อนวันเสาร์หรือวันจันทร์จะช่วยดึงทรัพย์ดวงความรักพิจิกสิ้นเดือนพฤษภาคม รักไม่ง่ายแต่รักนี้มีลุ้น เธอจะรู้เลยว่าคนไหนอยู่เพื่อรักคนไหนอยู่เพื่อผลประโยชน์ช่วงสิ้นเดือนนี้ดวงความรักของชาวราศีพิจิกชัดเจนและแรงมากโดยเฉพาะเรื่องเปิดโปงตัวตนใครจะริงใครปลอมจะเห็นหมดรักที่อึดอัดจะถึงจุดตัดรักที่ใช่จะเริ่มเดินหน้าอย่างจริงจังสำหรับคนมีคู่จุดเด่นคู่ที่ผ่านช่วงทะเลาะกันมาจะเริ่มกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นมีโอกาสพูดตรงพูดลึกและทำให้รักแน่นแฟ้นกว่าเดิมคนรักจะเริ่มยอมลดอัตราหรือ หันมาฟังกันมากขึ้นจุดต้องระวังพิจิกช่วงนี้จะมีโหมดเงียบโหมดระเบิดสลับกันเร็วมากหากคุณเก็บไว้ไม่พูดไม่เอ คลีจะเกิดการตีความผิดจนอาจแตกหักกันจริงคำเตือนทักแรงอย่าคิดว่าเขารู้ว่า เรารู้สึกอะไรถ้ามึงไม่พูดมึงจะเสียคนดีๆไปเพราะมึงคิดไปเองสำหรับคนโสดสถานการณ์มีคนเข้ามาแต่ยังดูไม่ชัดว่าจริงใจ หรือมาเล่นๆดวงโสดพิจิกตอนนี้เสน่ห์แรงแต่อันตรายต้องใช้สัญชาตญาณให้มากธงแดงที่ต้องสังเกตคนที่ทักมาบ่อยแต่หายตัวเวลาคุณพูดเรื่องจริงจังเขาแค่ entertain ไม่ได้อยากสร้างอนาคตคนที่แวะมาเฉพาะตอนเหงาหรือตอนเขาเบื่อคุณคือที่พักใจ ไม่ใช่ตัวจริงและ โอกาสดีสำหรับคนโสดจะมีเกณฑ์พบคนดีในสถานที่เกี่ยวกับงานหรือการเดินทางระยะสั้นเช่นไปสัมมนาไปทำธุระอาจเริ่มจากคุยไม่หวือหวาแต่กลายเป็นรักที่มั่นคงได้ในระยะยาวสำหรับคนแอบรักรักคนมีเจ้าของมึงจะเริ่มเห็นว่าเขาไม่เคยเลือกมึงเลยแค่ยังไม่อยากเสียมึงไป ถึงเวลาที่พิจิกต้องงอถามตัวเองแรงๆว่ามึงรักเขาหรือแค่ไม่อยากอยู่คนเดียวดวงพิจิกตอนนี้ชัดมากว่า ถ้ารักที่มีอยู่มันเจ็บทุกวันแปลว่ามันไม่ใช่รักแล้วเคล็ดลับเสริมดวงความรักหนึ่งถวายดอกกุหลาบเก้าดอกสีแดงหรือชมพูแด่พระแม่อุมาเทวีพร้อมอธิ สถานให้เจอรักแท้เจอคนจริงใจไม่หลอกใช้สองงดการพูดคำว่า ไม่มีใครรักหรือกูคงขึ้นคานเพราะดวงพิจิกช่วงนี้ปากนำพลังมากพูดดีๆชีวิตจะเปลี่ยนจริงสามเปิดเพลงรักดีๆก่อนนอนสามวันติดเพื่อเปลี่ยนคลื่นพลังใจและเรียกคนดีเข้ามาแทนคนที่ไม่ใช่สรุปความรักราศีพิจิกสิ้นเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความรักของเธอมันมีคุณค่าอย่าเอาไปแลกกับคนที่ไม่เห็นเธอมีราคาอะไรเลยเธอควรรักตัวเองให้มากกว่าคนที่ทำให้มึงร้องไห้ซ้ำๆคำเตือนแรงก่อนเข้าเนื้ออาหารร่างกายเธอเริ่มส่งสัญญาณเตือนแล้วแต่เพราะมึงชินกับความเหนื่อยเลยคิดว่าไม่เป็นไรอย่ารอให้ล้มก่อนแล้วค่อยดูแลภาพรวมด้านสุขภาพจุดแข็งสุขภาพฟื้นตัวดีหากพักผ่อนพอและลดความเครียดคนที่ป่วยเรื้อรังจะมีสัญญาณบวกหากปรับบวิถีชีวิตใหม่ โดยเฉพาะเรื่องอาหารและการนอนจุดเสี่ยงราศีพิจิกมีดาวบีบเรื่องระบบน้ำในร่างกายชัดเจนมีแนวโน้มจะเจอปัญหาระบบทางเอ ดินปัสสาวะติดขัดกระเพาะปัสสาวะอักเสบภาวะขาดน้ำ โดยไม่รู้ตัวความเครียดกดหัวปวดหัวเรื้อรังกลายเป็นนอนไม่หลับภูมิคุ้มกันตกสุขภาพจิต ไม่ใช่เธอไม่เก่งแต่มึงกดดันตัวเองเกินไปจนทุกอย่างกลายเป็นภาระพิจิกสิ้นเดือนนี้จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยลึกเหนื่อยจากความคาดหวังมีแนวโน้มนอนไม่พอเบื่ออาหารอารมณ์เหวี่ยงง่ายอย่าเก็บทุกอย่างไว้ในใจคนเดียวคนที่ดูเข้มแข็งที่สุดคือคนที่กำลังแบกความอ่อนแอไว้ข้างในมากที่สุดคำเตือนพิเศษระวังโรคเดิมกำเริบโดยเฉพาะคนที่เคยมีปัญหาไทรอยด์ภูมิแพ้กรดไหลย้อน กระเพาะงดอาหารเผ็ดเปรี้ยวจัดหรือเย็นจัดช่วงห้าวันสุดท้ายของเดือนเคล็ดลับเสริม มาสุขภาพแข็งแรง หนึ่ง แช่มือแช่เท้าในน้ำอุ่นตอนหัวค่ำสิบนาทีเพื่อให้พลังงานไหลเวียนดีลดความเครียดสะสม ในระบบประสาทสอง นั่งสมาธิเงียบเจ็ดนาทีก่อนนอนทุกคืน ไม่ต้องสวดมนต์แค่เงียบอยู่กับลมหายใจจะช่วยให้สมองผ่อนคลายจริงสามพกขมิ้นชันแบบแคปซูลไว้ประจำบ้านพิจิกดวงลำไส้กระเพาะอักเสบจะมาบ่อยขมิ้นคือเพื่อนชีวิตช่วงวันนี้สิกินน้ำอุณหภูมิห้องมากกว่าน้ำเย็นจัดจะช่วยลดอาการบวมน้ำ และระบบขับถ่ายติดขัดได้อย่างเห็นผลสรุปดวงสุขภาพราศีพิจิกสิ้นเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เธอจะมีแรงรอดถ้ามึงยอมฟังเสียงร่างกายตัวเองบ้างอย่าดันทุรังอย่าคิดว่าเหนื่อยคือต้องทนมึงควรพักมึงควรนอนและมึงควรรักตัวเองให้มากกว่านี้ลาภจะมาถ้ามึงกล้าเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างโชคมันไม่เข้าเพราะมึงยังติดกับดักของความจนแบบเดิมๆและโชคลาภช่วงนี้เป็นยังไงเกณฑ์ลาภเด่นจากสิ่งต่อไปนี้ผู้หญิงสูงวัยผู้หญิงใส่ชุดดำผู้หญิงผิวสองสีจะเป็นคนพาโชคเข้ามาหรือให้คำพูดบางอย่างที่นำไปสู่โชคลาภใครให้เลข ให้ชื่อหรือชวนลงทุนเบาๆฟังไว้เลยสิ่งของเก่าหรือบ้านเก่ามีเกณฑ์จะได้ลาภจากการเจอสิ่ง งงของเก่าที่มีค่าเอกสารเก่าที่นำพาโชคลาภจากที่ไม่คาดคิดเช่นของฟรีของแจกหรือโชคจากการเดินทางสั้นๆเดินผ่านจุดแจกของหรือทำบุญแล้วลาภวิ่งชนให้รีบคว้าตัวเลขตัวอักษรที่หนุนพลังโชคลาภประเภทตัวช่วยตัวเลขเสริมโชค หนึ่งถึงเจ็ดถึงเก้า ตัวอักษรชื่อหรือสถานที่ที่หนุนโชคพอ ชัด ทัก รัก สีเสื้อมงคลประจำโชคลาภแดงเลือดหมูน้ำตาลเข้มม่วงเข้มต้องระวังโชคจะแตกถ้าทำสิ่งเหล่านี้ หนึ่ง ไปขอลาภกับคนที่ดูถูกคุณในอดีตจะเจอพลังลบสะท้อนกลับดวงลาภหดทันทีสอง พูดล้อเล่นเรื่องความจนเรื่องไม่มีโชคคำพูดพลังคำพูดล้อเล่นทำลาภหลุดไม่รู้ตัวสามไม่รู้จักพอหรือโลภแบบไม่วางแผนดวงพิจิกช่วงนี้โชคมาไวแต่ถ้าไม่ตั้งหลักทันจะหลุดมือหมดเคล็ดลับเปิดดวงโชคลาภให้ไหลเข้าแรงๆเคล็ดลับหนึ่งจุดธูปเก้าดอกกลางแจ้งสวดนชลิติเก้าจบพร้อมอธิษฐานเรื่องโชคลาภแนะนำทำวันพฤหัสบดีวันอาทิตย์ตอนเช้าแดดแรกเคล็ดลับสองวางเงินไว้ใต้หมอนหนึ่งคืนก่อนใช้เงินธนบัตรใบละยี่สิบหรือหนึ่งร้อยบาทตั้งจิตว่าเงินนี้จะพาโชคเข้ามาไม่ว่าใช้ทำอะไรขอให้เกิดผลกลับมาหลายเท่าเคล็ดลับสามอย่าพูด ลาภลอยว่าไม่เชื่อเชื่อแค่ครึ่งหนึ่งก็พอแต่ห้ามปฏิเสธ แรงๆเพราะโชคจะเลี่ยงคุณไปหาคนอื่นสรุปดวงโชคลาภราศีพิจิกสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคไม่เคยมาสาย แต่มึงชอบวิ่งหนีมันด้วยความคิดลบเองถ้ามึงเชื่อว่ามึงมีบุญเก่ามึงจะได้ลาภแบบที่คนอื่นแย่งยังไงก็ไม่ได้ เคล็ดลับเสริมดวงเฉพาะราศีพิจิกสิ้นเดือนพฤษภาคม หกแปด หนึ่ง ล้างพลังลบที่ติดตัวด้วยการล้างมือสามครั้งก่อนนอน ทำทุกคืนติดต่อกันเจ็ดวันขณะล้างให้พูดว่าสิ่งไม่ดีให้ไหลออกสิ่งโชคดีให้ไหลมา อย่าประมาทเรื่องพลังงานร้ายจากคำพูดคนใกล้ตัวดวงพิจิกโดนหนักทางนี้สองจุดเทียนหนึ่งเล่มหน้าโลหะเงินหรือเหรียญ ใช้เทียนสีขาวหนึ่งเล่มจุดตอนหัวค่ำวันจันทร์หรือวันพฤหัสบดีตั้งจิตว่าขอให้แสงนำโชคนำเงินนำทางดีๆเข้ามาเร็วที่สุด สาม ใส่เงินแปดบาท ในกระเป๋าสตางค์แล้วอย่าหยิบออกห้ามใช้ห้ามเอาไปแลกให้พกติดไว้เพื่อดูดพลังโชคลาภ และเปิดประตูเงิน โดยเฉพาะคนที่รู้สึกลาภหลุดเงินหายอได้ไม่เต็ม สี่ กินข้าวกับคนที่ให้คำอวยพรจะใจเลี่ยงการกินข้าวร่วมโต๊ะกับคนที่พูดลบบนชีวิตอิจฉาความพลังลบมันซึมเอ ค่าสมองกับอาหารแล้วชีวิตจะวนลูปพังซ้ำพิจิกต้องเลือกคนกินข้าวด้วยให้เป็นช่วงนี้ห้าทำบุญอุทิศ ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยน้ำสะอาดเทน้ำสะอาดกลางแจ้งแล้วตั้งจิตว่า ขออโหสิกรรมให้ทุกวิญญาณอโหสิให้ข้าด้วยขอตัดกรรมตัดเวรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองทุกด้านทำแล้วจิตจะเบาสิ่งติดค้างในพลังงานจะค่อยๆสลายสรุปดวงราศีพิจิกช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด การงานมีคนอิจฉามีคนแอบสกัดแต่ไม่มีใครหยุดคุณได้ชอช้างไม้เอกวแหวนงอนี้คุณจะทำงานได้ดีแม้โดนแรงกดดันแต่ต้องระวังคำพูดคนรอบตัวให้มากที่สุดการเงินเงินยังมาเรื่อยๆแต่จะรั่วเพราะการตัดสินใจแบบรีบเร่งอย่าเพิ่งทุ่มทุนกับอะไรที่ยังไม่ชัดเจนเก็บเงินให้ได้ก่อนแล้ว ค่อยขยับความรักรักซ้อนรักเก่าความรู้สึกวนกลับมาอีกครั้งคนมีคู่ต้องระวัง ทางการสื่อสารผิดคนโสดจะมีคนเข้าหาแต่ยังไม่ชัดเจนต้องดูกันยาวสุขภาพเหนื่อยลึกแต่ไม่ยอมพักป่วยแบบฟ้าผ่าร่างกายเริ่มส่งสัญญาณชัดต้องฟังมันให้มากนอนไม่พองานพังเงินหายโชคลาภโชคมาแบบไม่คาดฝัน ถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองลาภจะวิ่งเข้าหาถ้ามีสติกับคำพูดความคิดและคนที่คุณใช้เวลาด้วยยอคำเตือนแรงท้ายบทเธอไม่ต้องแข็งแรงทุกวันก็ได้แต่ขอให้มึงซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองถ้าเหนื่อยก็พักถ้าเจ็บก็พูดออกมาถ้าอยากรวยก็อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่